สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ เปิดราคางัวแม่สาวสองโตเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มีสองโตครับ เอาออกมาผูกทีละโตครับ เดี๋ยวมันชุลมุนกันครับ มาเบิ่งแม่สาวใหญ่ครับ โตแรกครับ โอ้ย สุขภาพขี้ซะมาดีแท้แขน <coughs> โทษอภัยครับ <coughs> ขี้แขนเอาเต้าเลยพุ่นน่ะ โอ้ สุขภาพดีแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ สูงเกือบ 140 เด้อ สูง 138 ครับ อายุสิชน 2 ปีแล้ว ตัวนี้สาวพร้อมผสมครับ เป็นสาวใหญ่พร้อมผสมครับ แข้วคู่หนึ่งขึ้นบ่ทันสุดครับ นี่เขาแต่งให้อย่างดีเด้อ เพิ่นเฮ็ดเขามาให้อย่างดีครับ ตัวนี้สายเลือดดีอยู่เด้พี่น้อง สีแดงดี ลำตัวยาวดี เปิดไว้ 15,000 ครับ 15,000 เอา 15,000 ครับ ราคาต้นทุนเด้อครับ ตัวนี้ครับ 15,000 ครับ ไผสนใจครับ ขอพิกัดใกล้ๆ เด้อ งัวก็ขายลดทุนให้แล้วนี่ เล็บงามครับ เล็บงาม เล็บงาม เล็บหน้า เล็บหลังงามดี งัวลำตัวยาวดีครับ เบิ่งงัวตัวละ 15,000 ซะมาใหญ่แท้พี่น้อง งัวตัวละ 15,000 ครับ ฮู้ดีเชื่องดีเด้อครับ ตัวนี้ครับ ฮู้ดีเชื่องดี พู้นกินเกียร์แล่ก็เป็น ตัวนี้ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับพี่น้องครับ ราคา 15,000 นี่ ถ้ายกชุดกะลดได้ครับ 29,000 เด้อ ถ้ายกชุดครับ งัวตัวละ 15,000 ยกชุดสองตัวนี่ เอาไปเลยครับ 29,000 ครับ นี่ครับ ถ้าไปตัวเดียว 15,000 ครับพี่น้องครับ ขอพิกัดใกล้ๆ ครับ ตัวนี้สาวพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อไปอีกบ่โดนครับ พู้น ขี้สุขภาพดีแฮงงัวตัวนี้ นี่ตัวแรกครับ 15,000 สาวใกล้ผสม เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ เอาตัวต่อไปมาผูกให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมันสิบังกันครับ เอามาเบิ่งแม่สาวตัวที่สองครับ ตัวนี้อายุปีกว่าครับ ปีกว่าครับ สูง 130 เกือบ 135 แล้วครับ ตัวนี้ครับ ปีกว่าครับ ตัวนี้ก็ 15,000 ครับพี่น้องครับ ยกชุดสองตัวเอาไปเลยครับ 29,000 ครับ บ่พอ 30,000 เด้อ 29,000 ครับ เบิ่งครับ งัวถือกันดีครับ หนาดีครับ ตัว 15,000 ตัวที่สองครับ ตัวนี้ครับ 15,000 ตัวที่สอง ถ้ายกชุด 29,000 ครับ เอาไปเลยครับ 29,000 ครับ ลดแลกแจกแถมกันไปเลย นี่ ตัวที่สองก็หนาครับ ได้ความหนา อายุปีกว่าครับ ปีกว่าแล้ว สูง 130 ไปหา 135 ครับ ตัวที่สองนี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองใส่เมาเด้อครับ ตัวที่สองใส่เมา ตัวแรกมีทั้งเมา มีทั้งเข้า นี่สองตัวเอาไปเลยครับ 29,000 ครับ ยกชุดครับ สองตัว 29,000 ถ้าแยกตัวละ 15 ครับพี่น้องครับ ราคาลดละเด้อครับเด้อ ลดแลกแจกแถมครับ ตัวที่สองก็กกหางใหญ่ หน้าหนาครับ หน้าหนาเลย เพศดำๆ ที่ โอน โอน ดูกใหญ่มาทั้งสองตัวครับ ดูกใหญ่ หนังหนาดีครับ ตัวละ 15,000 ครับ สองตัวก็สิ 30,000 ถ้าสองตัวเนี่ยเอานำ 29,000 พิกัดส่งใกล้ๆ ครับ ยกชุดครับพี่น้องครับ 29,000 สนใจโทรด่วนครับ ตัวนี้สาวพร้อมผสม ตัวนี้สาวรอสมครับ งัวพวมจะได้ปีกว่าครับ ตัวที่สองพวมจะได้ปีกว่า สนใจโทรด่วนครับ งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงหมดทั้งสองตัว มักตัวใดครับ สนใจตัวใดครับ โทรหาบ่าวตึงได้เลย นี่ บรรยากาศช่วงแลงครับ พวมแต่เห็นแดดครับ พวมแต่เห็นแดด โอน หยุด นี่ หรือไผอยากให้สนเข้าให้ก็ได้ครับ ตัวที่สองนี่ บ่าวตึงปาดเข้าออก นี่ ใส่เข้าไปนำอีกก็ได้ มานี่ มานี่ พู้น หน้าตาฮึกๆ เลย หน้าตาฮึกดี โตใหญ่ดี งัวดีหมดทั้งสองโตครับ ปูนลำยาวอัดลาดเลย แดงจึ่งขึ่ง แดงจึ่งขึ่งครับ สีดีหมดทั้งสองโต เพศดำหมดทั้งสองโต พู้น ยกชุดครับ 29,000 เอา จัดไปครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ แดดแจ่มๆ แล้ว 29,000 ยกชุด ถ้าแยกตัวละ 15 ครับ เอา จัดไปครับ ของดี ราคาถูก มาแล้ว โปรโมชั่นสุดๆ นั่นหนา นั่นหนา อ้วนๆ ตันๆ ใหญ่ๆ จัดไปครับ สนใจโทรมาครับ พิกัดบ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับ โอ้ สาวพร้อมผสมมากินเกียร์แล่ดีแท้พุ้นนะ เลียบ่เงยเลย สาวพร้อมผสมกินเกียร์แล่ดีแฮงพี่น้อง พู้น อ้าว เข้าท่า โอ้ แดงเป็นแดงครับ สองตัวนี่ พู้นน่ะ สุดยอดอีกแล้ว 29,000 ยกชุด ถ้าแยกตัวละ 15 เอา ง่ายๆ ครับพี่น้องครับ พิกัดส่งไกลๆ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับ สวัสดีครับผม